ยินดีต้อนรับสู่Carsfantacy วันนี้เราพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถที่ไม่ธรรมดาที่สุดแห่งปี Chevrolet Corvette Pickup ปี 2026 รถกระบะที่ไม่เพียงแต่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำแต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะระดับซุปเปอร์คาร์ตามแบบฉบับของ Corvette อย่างครบถ้วน Chevrolet Corvette Pickup 2026 คือผลลัพธ์ของความกล้าคิดกล้าทำและการผสมผสานสองโลกของรถยนต์เข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาดด้านหนึ่งคือ DNA อันเป็นเอกลักษณ์ของ Corvette รถสปอร์ตระดับตำนานและอีกด้านหนึ่งคือความอเนกประสงค์ของรถกระบะที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันผลลัพธ์คือรถที่มีทั้งความแรงความหรูหราและการใช้งานจริงในคันเดียว เริ่มกันที่ขุมพลังใต้ฝากระโปรง Chevrolet Corvette Pickup 2026 ใช้เครื่องยนต์ V8 T2 ขนาด 6.2 ลิตรแบบ Naturally Aspirated ที่ให้กำลังสูงสุด 495 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 637 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ตัวนี้คือหัวใจเดียวกันกับที่ใช้ใน Corvette Stingray รุ่นปกติ และยังมีข่าวลือว่าในรุ่นพิเศษอาจมีการเพิ่มระบบไฮบริดเข้ามาเพื่อเพิ่มแรงม้าและลดการปล่อยคาร์บอน ซึ่งจะยิ่งทำให้รถคันนี้ทรงพลังมากยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Dual Clutch ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและแม่นยำรถสามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากโครงสร้างและน้ำหนักที่มากกว่ารถสปอร์ตทั่วไป ระบบกันสะเทือนยังคงใช้เทคโนโลยี Magnetic Ride Control ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนของโช้คอัพตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงและนุ่มนวลในทุกสภาพการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระ ระบบเบรกก็ไม่น้อยหน้าด้วยจานเบรกขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์สมรรถนะสูงจาก Brembo ให้ความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในความเร็วสูง และยังมีระบบช่วยเบรกและกระจายแรงเบรกที่ล้ำสมัย ภายนอกของ Chevrolet Corvette Pickup 2026 ยังยึดแนวทางดีไซน์ของ Corvette ไว้อย่างชัดเจน โดยมีไฟหน้าเลดแบบเรียวคมฝากระโปรงหน้าแบบลาดต่ำโครงสร้างแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือด้านท้ายที่ถูกดัดแปลงเป็นกระบะ โดยมีการออกแบบให้รับกับตัวถังอย่างลงตัวไม่รู้สึกว่าถูกแปะเพิ่มแบบไม่มีสิน พื้นที่กระบะด้านหลังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมีฝาครอบที่สามารถพับเปิดได้หลายแบบ และมีช่องเก็บของซ่อนอยู่หลายจุดทำให้ใช้งานได้จริงไม่แพ้รถกระบะทั่วไป เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารเราจะเห็นความพรีเมียมทันทีเบาะนั่งเป็นแบบ bucket seat หุ้มหนังแท้และ Alcantara ที่ให้ทั้งความหรูหราและการสปอร์ตในขณะขับขี่แบบสปอร์ต แดชบอร์ดมีการติดตั้งหน้าจอดิจิทัลขนาด 14 นิ้วสำหรับผู้ขับขี่และหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.7 นิ้วสำหรับควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถพร้อมระบบ Infotainment ที่พัฒนาร่วมกับ Google รองรับ Google Map Google Assistant และมีระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สาย วัสดุที่ใช้ภายในไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์และโลหะขัดเงาต่างถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันทุกจุดสัมผัสให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวก็มีการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ อย่างเป็นระเบียบและเข้าใจง่ายทำให้ไม่ต้องละสายตาจากถนนนานเกินไป สำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษเชฟโรเลยังมีแพ็กเกจตกแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายในเช่นชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์ระบบช่วงล่างแบบ Performance หรือแม้แต่ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose แบบรอบทิศทาง สรุปแล้ว Chevrolet Corvette Pickup 2026 คือรถที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่ต้องการ